I know I'm not alone. Anywhere, whenever, apart but still together. I know I'm not alone. I know I'm not alone.
สวัสดีครับอยู่กับผม Alone Gamer นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีใช้แอป Stickman Fighting นะครับ ก็ดูชื่อได้ตรงนี้เลยนะครับ มุมซ้ายบนนะครับ แล้วก็อย่างแรกนะครับ กดไปที่บวกมุมขวาล่าง แล้วก็ใส่ชื่ออะไรก็ได้ครับ แล้วแต่คุณ ผมจะใส่ไปมั่วๆนะครับ นี่นะครับ และมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วอย่างแรก อันนี้ผมจะบอกนะครับ คุณเห็นปุ่มสีฟ้ามุมซ้ายบนไหมครับ ปุ่มแรกเป็นรูปมือ คือจับย้ายนะครับ ปุ่มที่สองคือ save นะครับ save ก็คือเสร็จนะครับ ปุ่มที่สามเวลาเราไปหน้าต่อไปหน้าที่สองก็สามารถย้อนกลับได้นะครับ ปุ่มที่สี่คือบวกบวกก็คือของนะครับ เดี๋ยวผมค่อยสอนที่หลัง อันนี้ก็คือของครับ เดี๋ยวอันนี้ก็ค่อยสอนที่หลัง อันนี้ก็คือนั่นแหละ เฟรม ผมจะขอเรียกไอ้พวกหน้าหน้านี้ว่าเฟรมนะครับ อย่างแรกผมขอตรงนี้ก่อน แล้วก็นะครับนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นรูปสีนะครับ มุมขวาบน อันที่สองที่เป็นรูปถังสีเนี่ยคุณจะเลือกสีพื้นหลังอะไรก็ได้นะครับ เป็นหน้าๆแต่ผมจะเลือกสีอะไรก็ได้นะครับ เอาเป็นสีขาวไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยแต่งที่หลัง ถ้าคุณเอาเป็นสีดำคุณต้องใส่ที่หลังไม่งั้น เวลาคุณเอาตัวละครมา คุณจะไม่เห็นตัวละครนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ อันแรกก็คือเนี่ยอันบนสุดเลยก็แล้วก็กด Stickman ไอ้น่ะแล้วคุณก็จะได้ตัวมานะครับ แล้วคุณก็ทำไงของคุณก็ได้นะครับทำเป็นเดินก่อนก็ได้นะครับทำนี้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ผมก็ทำเซียนแล้วครับแต่ก่อนผมทำไป300-400เฟรมนะครับ300-400หน้านะครับ อย่างแรกนะครับ ก็ทำเดินมาก่อน แล้วก็กดต่อไป อันที่สองก็ค่อยๆขยับนะครับ นี่นะครับ ค่อยๆขยับนะครับแล้วอันที่ผมบอกว่าอันที่ เนี่ยอันที่อยู่ใกล้ๆตรงบวกมุมซ้ายบนนะครับอันที่5นะครับ ถ้าอันแรกมันจะเป็นการขยับใช่ไหมครับตรงจุดถ้าอันที่2มันจะเป็นการยืดมือนะครับ ยืดขายืดตัว คุณจะทำเป็นวันพีก็ได้นะครับอย่างเช่นแบบว่า หมัดยางยืดอะไรประมาณนั้นส่วนอันนี้ก็เป็นการหมุนตัวนะครับ หมุนร่างกาย นี่นะครับเดี๋ยวผมจะบอกก่อนมีอะไรมั่งอันที่2อันแรกดาบอันที่2ก็คือโล่นะครับผมไม่ได้เล่นนานผมลืมละ อันที่3ก็คือ ขวานนะครับขวาน2ด้ามแบบนี้นะครับ แล้วก็อันที่4ธนูนะครับ อันที่5ก็คือปืนนะครับนี่ อันที่6ก็รู้กันดีบาซูก้า RPG นะครับ ส่วนอันที่3ก็คืออันแรกก็คือกระสุนนะอันที่3คือกระสุนอันแรกก็คือกระสุนธนูนะครับ อันที่2ก็คือกระสุนปืนนะครับอันที่3ก็น่าจะรู้ว่ากระสุน RPG นะครับ ส่วนอันที่4อันแรกก็คือเส้นตรงนะครับ ผมจะไม่กดให้ดูมาอันที่2ก็คือ วงกลมอันที่3ก็คือเส้นโค้งนะครับ อันที่4ก็คือสามเหลี่ยมอันที่5ก็คือสี่เหลี่ยมนะครับ ส่วนนี้ก็คืออันนี้ก็คือบันไดนะครับอันนี้ก็คือบันไดเหมือนกันแต่เป็นบันไดอีกแบบอันที่1เป็นบันไดลิงนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปมิวสิกนะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็ custom ก็คือ นี่นะครับ กดไปที่ นี่นะครับ custom แล้วเวลาคุณสามารถทำอะไรก็ได้นะครับแล้วเวลาทำเสร็จมันก็จะมา ขึ้นอย่างนี้นะครับ ขึ้นอยู่อันที่ผมบอกแล้วเดี๋ยวคอยดูนะครับผมจะทำสัก3เฟรม เนี่ยครับแล้วคุณก็จะสังเกตเห็นมันเดิน เห็นไหมครับมันจะเดินนะครับแต่ถ้าคุณไปทำอีกแบบอย่างเช่นเอาตรงนี้ไปไว้ตรงนี้เลย คุณจะเห็นมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นอย่างนี้ นี่มันจะเหมือนวาร์ปเลยนะครับ คุณจะเอาเป็นทำแบบว่า Enderman อะไรปานนั้นอย่างเช่นอยู่ดีๆ ถ้าใครเล่น Minecraft จะรู้จักดีนะครับอย่างเช่นอยู่ดีๆ เขาบอกว่า Enderman ห้ามตีช่างเถอะไม่เรื่องละรู้แค่ว่า Enderman วาร์ปได้อะ นี่ครับไอเฟรมที่4แล้วก็จัดไปเรื่อยๆคุณจะทำเป็นอะไรก็ได้นะครับอย่างเช่นเอา2ตัวมา อย่างนี้นะครับ แล้วผมยังเป็นมือใหม่นะครับ ถ้าได้ประมาณ 10 sub หรือ 100 sub เดี๋ยวผมจะทำอันนี้ถึง 100 เฟรมแล้วจะมาให้ดูนะครับ แล้วก็คอมเมนต์เลยว่าชอบหรือไม่ชอบตรงไหนก็บอกได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ทำเป็นอะไรก็ได้ เดี๋ยวผมจะทำอันที่ผมรู้นะครับ นี่นะครับ คุณห้ามไอ้นี่นะครับ แบบว่าคุณเอาดาบมาแล้วคุณเอาไปไว้ที่มือเลย มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะเหมือน มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเราวางดาบไว้มันก็จะไม่มีนะครับ แต่ถ้าคุณแบบว่าค่อยๆทำอย่างนี้นะครับ แป๊บนึงนะครับ ผมทำผิด นี่นะครับ แล้วก็ดาบไว้ตรงนึง แล้วก็ค่อยๆเลื่อนมันขึ้นมา แล้วดาบก็ตกลงมานะครับ แล้วก็ตัวลงมา เนี่ยครับ ง่ายๆ ถ้าผิดอะไรก็เข้ามาแก้ได้นะครับ ส่วนถ้าผมพูดอะไรผิดไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ นี่นะ แล้วเวลามาดูก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยครับ แล้วคุณก็ ผมเริ่มบอกไป คุณจะใส่สีอะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่นคุณกดไปที่อันที่สอง คุณเห็นสีฟ้าไหมครับ กดเข้าไป ก็กดสีเขียว แล้วก็รอนะครับ นี่สีเขียวนะครับ แต่เครื่องผมเป็นอะไรไม่รู้ครับ ถ้าสมมุติเลือกสีไม่มานะครับ มันต้องให้กดอีกที แต่ว่าถ้าเครื่องใครไม่เป็น มันก็ถ้ากดก็ต้องรอแป๊บหนึ่งมันก็จะมานะครับ นี่นะครับ พอใส่เสร็จแล้วก็ไป แล้วก็กดเซฟ ไปใส่แบ็คกราวด์ข้างหลังเป็นสีดำ แต่ผมแนะนำนะครับ ว่าต้องใส่ให้หมดทุกตัว ไม่งั้นเวลาเล่นมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิด งั้นผมขอเป็นสีม่วงแล้วกัน นี่นะครับ พอมาดู เห็นไหมครับ งั้น ใครจะให้ผมทำต่อก็บอกนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ทำเป็น EP โอเคไหมครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ แล้วก็บ๊ายบาย